แล้วถ้าคุณอยากมีใหม่มากเนี่ยนะเราค่อยทำใหม่ก็ได้
ไม่ต้องแล้วครับ พอแล้ว
พวกเราไม่เอาลูกของพวกคุณแล้วอะค่ะ
จะว่าไปแล้วอะ หมอก็ไม่ได้ยืนยันด้วยอะว่าถ้าเปลี่ยนอวัยวะแล้วก็ เขาจะฟื้น
ขอโทษทีค่ะ พวกเราอะ มองแต่ความต้องการของตัวเองมากเกินไป จนบางทีทำให้ลืมไปเลยว่าสิ่งที่ทำอยู่อะ มันก็คือการฆ่าคน
เออแต่คุณลืมไปหรือเปล่าครับว่าลูกของผมเนี่ยอวัยวะเข้ากับลูกของคุณได้นะครับ และ นี่ นี่คุณลืมหรือเปล่าว่าที่ผมเลี้ยงลูกผมมาตั้งนานเนี่ยเพื่อให้มาช่วยชีวิตลูกคุณนะครับลูกคุณอาจจะฟื้นขึ้นมาจริงๆก็ได้
ผมขอโทษนะครับที่ทำให้พวกคุณเสียเวลา ผมขอกระเป๋าใบนั้นคืนด้วยครับ เอ่อเฮ้ยคุณ ไม่เป็นไรคุณผมตามเอง
น้าขอโทษนะ ที่น้าคิดไม่ดีกับหนูอะ
ลูกของคุณน้าชื่อฟอล่าใช่ไหมคะ อายุเท่าหนูเลย
นี่ หนูรู้ได้ยังไงอะ น้าไม่เคยบอกนะว่าน้ามีลูกชื่อฟอร่า
ตอนที่หนูอยู่ในห้อง หนูเห็นฟอล่าบอกว่ารักคุณน้ามากๆ แต่ฟอล่าทนไม่ไหวแล้ว
โธ่ฟอร่าลูกแม่ แม่ขอโทษนะที่แม่ยื้อหนูไว้อะ
ไม่เป็นไรนะคะคุณน้า ฟอล่าสัญญาว่าจะกลับมาเป็นลูกคุณน้าอีก
จริงเหรอจ๊ะ ขอบคุณนะ นะขอบคุณนะ
ฉันเสียใจด้วยนะคะ แต่ฉันเชื่อว่าลูกของคุณจะกลับมาหาคุณอีกแน่ๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คุณ คุณ เฮ้ยคุณ เอาเงินผมคืนไปดิ
ให้แล้วก็ให้เลยดิวะจะมาเอาคืนอะไรอ่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อะไรวะ
โอ๊ย